เดี๋ยวเรามาดูบังทำไก่ทอดเทศวาลานี่เด็ดที่สุดในโคกอย ไม่ทราบว่าบังชื่ออะไรครับผม
ชื่อนี่ครับ
ชื่อนี่นะครับผมมาเพิ่มร้านไก่ทอดนานยังไง
ก็4-5 ปีครับ
4-5 ปีนี่
ถ้าว่าไทยกัน4-5 ปีเดียวแต่ว่าถ้าว่าทำมาทำได้ก็10 กว่าปีเดียว
เอาเดี๋ยวนะเร็ว
ได้ดิ ร้อนๆครับร้อน
มาโคกอยนะครับอย่าลืมไปร้านไก่ทอดร้านนี้ครับไม่ใช่ว่าไข่มันเอาตรงนี้นะครับ
วันเสาร์วันจันทร์ครับเจ้าวันอาทิตย์จะอยู่ฝั่งตลาดบกสครับ
ถ้าวันอาทิตย์จะใช่ฟังตลาดบกสวันอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยววันจันทร์นะ
ครับ วันจันทร์ขายที่นี่ครับ
วันจันทร์ใช่ตรงนี้เดี๋ยววันพุธใช่ตรงนี้
ใช่ ครับ
ที่เดิมนะครับใครอยู่แถวละแวกในโคกอยหรือว่ามาจากนี้อายุ25 ปีนะเดี๋ยวนี่อายุ25 ปีครับคือทำได้เดือนละ90,000คือว่าที่ไปไงบางทีก็แค่ได้มาเลยตีมาเดือนละเส้นเดือนละเส้น
ใช่ครับ ครับมาบอกมันยังมีไก่สดด้วยผมทำไก่สดไก่เองด้วยครับไก่สดด้วย
นี่ก็เป็นผัวละมาสวย
ครับร้านพี่น้อง
พี่น้องคาเองให้มันลอยผมพี่น้องเขาเอามานะ อันนี้นะอันนี้ก็เป็นในโคกอย สวัสดีครับผมเร่งไปก็เท่านั้นครับผม รวยบ้านเลยนี่หน้าร้านครับผมจับเจอเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเลยรับที่ดีครับผมไก่ทอดนี่ข้าวเหนียวไก่นมหวานข้าวไข่ตานี่ต้องไข่เจียวต้องนมหวานอย่างเดียว ฮะเป็นครับเอาครับคนที่ไหนอยู่ที่ไหน อยู่ไหนอยู่เก๋ๆกันเก๋ๆอ๋อเดี๋ยวนี้ผมไปซื้อน้ำของน้ำมวยนะ ไม่กลัว ไก่ทอดครับไก่ทอดครับ ไก่ทอดไก่ทอดครับผม ผมไม่กี่คงอ่ะ หนึ่ง25ไอ้นู่นคงไป20ใช่ไหม45คงไปทำตามเรื่องมาเป็นไหม สวัสดีครับผมน้อง20น้อง20เราก็งงเลยไม่รู้เกี่ยวกับน้อง ถูกต้องครับ ไก่ทอดไก่ทอดครับสลามอะลัยกุมซื้อไก่แก้บนเร็ว ซื้อไก่แก้บนซื้อไก่แก้บนเร็ว ครับครับเอาเลยอ่ะ FC นะทีไปเลยนั่งมาเจอที่ไหนครับผมนั่งไก่ห่อเยอะไหมฮะนี่ห่อนึง25 บาทรับไปดีครับผมเอาลดเลย20 บาท20 บาทครับผม20 บาทอันนี้25 บาทครับให้มา50ตอน25 40 บาท40 บาทให้มา100ทอน60ไม่เอาขอบคุณครับผมสวัสดีครับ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 เอาครับอันนี้40 บาทเอาไปไหมครับเอานะ ผมเช็คไปเลย สวัสดีครับผมไก่ทอดไก่ทอดครับเร็วๆเลยอีกนี่ถึงเหนือที่แล้วนี่มันแมว น้องมา10ถุง10 บาทครับผมรวมมิตรถุง10 บาท สองถุง20ครับ อันนี้20ของแกด้วย โอเคครับเดี๋ยวก็คุณบังมาแล้วก็คุณทุกคนที่เข้ามาคนไลค์ก็เช่เป็นใจให้ครับคุณตายแล้วก็บังอันนี้600นะครับผมโอเคใกล้กับตกไว้แล้วก็แต่ถ้าว่าใกล้ไก่ทอดด้วยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ ค่ายหน้าบ้านครับ
หน้าบ้านตรงนี้
อยู่หลังตลาดสดโคกอยเลย
อยู่หลังตลาดตกไว้ใกล้ไก่ทอดด้วยทุกอย่างไก่นี่ก็เป็นไก่ทอดของทางเลยไม่ไปซื้อที่อื่นมาทำเองไก่ทุกอย่างเลยนะโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ